ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมินก็จะมาทำคลิปนะคะแบบว่าอัปเดตนะคะ everyday look เนาะ การอัปเดต everyday makeup ที่ปัจจุบันที่สุดนะคะ แล้วก็ no sponsor คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ แต่งเองใช้เองหมดทุกอย่างเลย ลุคเนี้ยจะเป็น everyday look ที่มินชอบแต่งมากๆนะคะ ในช่วงนี้แล้วก็ใช้แบบเวลาเร็วด้วย แล้วก็ใช้ของน้อยด้วย ที่เห็นรีบๆนี่คือไม่ใช่อะไรนะทุกคน เพราะว่ารีบออกไปข้างนอกนะคะ แบบจะสายแล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะมาทำคลิปให้ทุกคนดู โอเคทุกคนเริ่มเลยแล้วกันเนาะอันเนี้ยมินคือลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้ว ลงกันแดดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงเป็นเมคอัพเลย ตัวแรกเลยนะคะ ที่แบบว่าขาดไม่ได้ก็คือคอนซีลเลอร์ลากาด อันนี้คือมินชอบมากเลยอะทุกคน มินใช้มาตั้งแต่แบบยุคที่เขาเปิดตัวใหม่ๆเลยนะทุกคน ถ้าแบบติดตามกันมาจะเห็นนะคะว่ามินใช้มาตั้งแต่เขาออกเป็นแบบแท่งจิ๋วอะเพียงเท่านี้นะคะ ใต้ตาก็จะหายไปแอบไปติดตีนตุ๊กแกมาอ่ะทุกคนต่อไปนะคะ ใช้เป็น cushion ของ Clio ตัวนี้เลย นี่ดูตลับดิ คือใช้จริง แต่ว่าเนี่ยแอบเศร้ามาก เพราะว่าจำไม่ได้ว่าเอา refill ของเขาอะไว้ไหน เทคนิคของมินนะคะทุกคน tap cushion มาแล้วก็เอาไปแบบว่า blend blend นะคะ อันนี้คือ trick จากช่างแต่งหน้าเกาหลีเลยนะทุกคน มินก็คือเห็นในแบบ Facebook อะไรเงี้ย ก็เลยทำตามสรุปว่าเฮ้ยเลิศจริง อันนี้มินใช้เป็นเบอร์ 4นะคะ อันนี้คือเบอร์ที่เข้มที่สุดของเขาแล้วนะ คือที่มินใช้ cushion อะเพราะว่ามินยังแบบชอบความที่ผิวมันยังเป็นงานผิวอะทุกคน ก็เลยจะไม่ค่อยใช้รองพื้นนะคะ นอกจากที่จะแบบแต่งหน้าหนักจริงๆ ต้องแบบไปงานอะไรเงี้ยถึงจะใช้รองพื้น เดี๋ยวเครื่องสำอางทุกตัวนะคะ มินจะลงเอาไว้ให้นะคะใต้ description เลย ต่อไปนะคะใช้เป็น contour ของลากาดเหมือนกันนะคะ มินจะ contour ตรงระหว่างคิ้วกับจมูกตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างแบบนี้ จะประมาณนี้ทุกคน แล้วมินก็จะใช้แป้งฝุ่นของอะไรก็ได้นะ แต่ว่ามินชอบเป็นของจอร์นสันนะคะ เพราะมันหอม ใช้เป็นแปรงนะคะทุกคนแบบเคาะฝุ่นออกนิดนึง จะลงที่คอก่อนแล้วค่อยไปลงหน้า มินไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะแบบลงบริเวณไหนบ้างนะทุกคน เขาอาจจะลงแค่แบบ T-zone ใช่ไหมแต่ว่าคือมินลงหมดเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้ contour ตัวเดิม คือแบบมันแบบมินชอบตัวนี้มากทุกคน มันแบบมันลื่นมาก แล้วสีคือสวยเขียนง่ายด้วย ก็คือเหมือนจะลงเป็น contour สองรอบนะคะ ให้แบบดั้งเรามันชัดนิดนึงอะเสร็จแล้วนะคะ ใช้อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ palette ตาลูกรักนะคะโรแมนนะคะ ตัวนี้ใช้เป็นสีนี้เลย คือเป็นหลุมหมดแล้วอะระบายลงไปเลยนะคะ ให้ทั่วเปลือกตาเลยนะทุกคน มินจะบอกว่ามินใช้สีนี้สีเดียวด้วยนะ แล้วก็ระบายตรงแบบข้างล่างตาด้วย ใช้สีเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้แป้งหัวตัดแบบนี้ จิ้มสีที่น้ำตาลเข้ม วาด dolly eye แบบนี้ชึบ ใช้นิ้วนะคะ เกลี่ยๆออกนะทุกคน เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยมันจะชัดเกินไป เสร็จแล้วนะคะก็คือลากาแท่งเดิมเลย ใช้ฝั่งที่มันเป็นวิงวิงนะคะ ระบายไปใต้ตาแบบนี้ หัวตานิดนึงทุกคน จะเป็นประมาณนี้ เสร็จแล้วนะทุกคนใช้เป็น glitter นะคะของเมลินดานะคะ สีขาวเบอร์1เลย มินจะระบาย glitter ตรงแบบกลางๆ แต้มจมูกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใช้ blush on นะคะของ 4U2 เป็นรุ่นนี้นะคะเบอร์ M6 เป็น Natural Peach นะคะ สีน่ารักมาก มินจะใช้แปรงแบบเนี้ยทุกคนแบบหัวพุ่มๆเล็กๆอะระบายแบบนี้เคาะนิดนึงนะคะ แล้วก็จะลงแค่บริเวณตรงเนี้ย คือมันจะน่ารักมาก เสร็จแล้วใช้แปรงที่เราเอาปัดแป้งอะทุกคนแบบช่วย blend ออกนะคะ ให้สีมันกระจาย นี่ทุกคนดูดิ มันน่ารักมาก ต่อไปใช้เป็นของลากาด คือสภาพเยินมากนะคะ มินทำฝามันหักอะทุกคน ใช้เป็นรุ่นนี้เลยรุ่นแบบฝุ่นนะ คือตัวนี้ระวังนิดนึงนะ เพราะว่าสีเขาชัดมาก อายไลเนอร์นะคะ ใช้เป็น Happy Sunday นะคะ มินใช้เป็นสีน้ำตาล กรีดแบบเบาๆ กรีดจอยๆเลยนะทุกคน ไม่ต้องตวัดหางนะคะ กรีดตรงเลย มินจะกรีดจากเส้นขนตาเส้นสุดท้ายนะคะ เป็นประมาณนี้เลย เสร็จแล้ว ใช้แปรงตัวที่เราทำ dolly eye นะคะ มาระบายตรงใต้ตาด้วยนิดนึง ลืมบอกว่าใช้เป็นสีนี้นะ น้ำตาลอ่อนดินสอเขียนคิ้วใช้เป็นของ Brow It นะคะ สี Natural นะคะทุกคน ก็คือมินใช้วิธีการเติมให้มันเต็มคิ้วเฉยๆนะ แล้วก็วาดโค้งเอา คือไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากเลยนะทุกคน เสร็จแล้วขอย้อมคิ้วนิดนึง ใช้เป็นของเมลินดานะคะ เป็นสีน้ำตาลแบบเนี้ยทุกคน ก็จะเอามาปัดคิ้วนะคะ เย้จะเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายแล้วทาลิปนะคะ เดี๋ยวเช็ดลิปบาล์มออกก่อน ทาลิปนะคะใช้ 4U2 เบอร์ 5 นะคะ รุ่นที่เขามี2หัว ทาลงไปเลย ให้ทั่วปากเลยทุกคนอันเนี้ย พอลิปแบบเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะมินก็จะใช้เป็นพลิเพล่านะคะ เป็นรุ่นเนี้ย ก็จะใช้เป็นสี 14 ตัวเนี้ยสวยมากทุกคนแบบมินเพิ่งได้มาใหม่แล้วแบบสวยมาก อันนี้ทาข้างในนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เสร็จแล้วนะคะล็อกเมคอัพนะคะ ใช้เป็นของสเปรย์น้ำแร่คิวเพคือมินก็คือใช้ครั้งแรกเหมือนกันนะ เห็นเขาบอกว่าเลิศ ทาดาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ยังไงก็ลองไปแต่งตามดูนะคะ ลุคนี้คือสวยมากทุกคน เป็น everyday look ของมินจริงๆนะช่วงนี้ที่ชอบนะคะ everyday look ฉบับอัปเดตแบบของจริงนะคะ ก็ยังไงก็ต้องฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe มินด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย